เที่ยวเด็ดเจ็ดหีบ ถนนสายวัฒนธรรม หีบที่ 6 กลองยาว วันนี้เราพาทุกคนมาที่กลองยาวชุมชนบ้านสัตหีบสกุลบุญอินนะครับผม ซึ่งที่นี่อยู่กับชุมชนชาวสัตหีบมานานหลายสิบปี ก็คนตีกลองอ่ะ คุณลุงประชุมอายุตั้ง 90 กว่าแล้วเนี่ย กลองเขาก็มีมากมายหลากหลายแบบ ดูภาพนี้สิ ไม่ต้องบอกว่าถ่ายตั้งแต่ตอนไหน กล้องฟิล์มแน่นอน กลองของเขาแต่ละใบถูกคลุมไว้อย่างดี และกลองบางใบเนี่ยนะครับ ลวดลายประดับประดา สวยงามมากมายเลยล่ะครับทุกคน บอกเลยว่าสวยงามจริงๆ พอมาเห็นด้วยตาตัวเองแล้วเนี่ยนะ วิจิตรการตามากๆเลยล่ะครับ ดูสิ โอ้โหกว่าจะเรียงได้แต่ละเม็ด แต่ละเม็ดสวยจริงๆ ตอนนี้เรามาชมคุณลุงประชุมบุญอินอายุ 90 กว่าปีเนี่ย โชว์กลองยาวให้พวกเราได้ชมกันเป็นน้ำจิ้ม สักนิดหนึ่งก่อนจ้า สำหรับกลองใบนี้ที่ทุกคนเห็นกันอยู่นะครับ คุณลุงบอกว่ากลองใบนี้เป็นกลองหนังเสือ คนเขาเอาหนังเสือมาให้คุณครูของคุณลุงทำกลองใบนี้ขึ้นมาละครับผม สวยงามมากๆ แล้วเสียงจะเพราะขนาดไหนไปฟังกัน สำหรับหีบที่ 6 ก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงประชุมบุญอิ่มอายุ 91 ปี และทีมงานกลองยาวชุมชนสัตหีบด้วยนะครับ เจอกันได้ใหม่ในหีบต่อไป หีบที่ 7 จ้า
ลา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  กบร่อนพร้อมจะพาเธอไป ลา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  กบร่อนพร้อมตะลอนกับคุณ ลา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  กบร่อน